ผลงานนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะสามารถตอบโจทย์หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเวลาเอาผลงานของเราไปใช้เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้รู้สึกดีนะคะว่างานที่เราทำมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเก็บไว้คนเดียวแต่มีคนเนี่ยอยากจะนำไปใช้ประโยชน์จากชิ้นงานนี้ค่ะ คำว่าวิทยาศาสตร์นี่ก็คือเราจะเห็นว่าเป็นสิ่งรอบๆตัวนะคะแล้วก็คือสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันดังนั้นจึงไม่แปลกนะคะที่จะมีนวัตกรรมเกิดขึ้นในคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายๆชิ้นมันจะได้แค่ประเด็นที่ว่าคลายข้อสงสัยแต่อาจจะไม่ทำให้นักศึกษาเนี่ยบรรลุเป้าหมายในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะเราจะมีการออกแบบหลักสูตรและมีการประกันคุณภาพหลักสูตรซึ่งจะทำให้นักศึกษามั่นใจได้เลยว่าตลอดการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะนักศึกษาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จตามแนวทางที่คณาจารย์ในหลักสูตรเนี่ยออกแบบไว้ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าการห้ามเลือดเนี่ยมันสำคัญยังไงการที่เราขาดเลือดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะจะมีผลต่อการเสียชีวิตได้อาจารย์เขาก็เล่ามาว่าถ้าเกิดว่าทีมที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุสามารถปฐมพยาบาลแล้วก็ฝึกห้ามเลือดได้ชำนาญสามารถที่จะรักษาชีวิตผู้ป่วยแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บจากที่จะรุนแรงนะคะให้ลดลงมาอาการเนี่ยไม่หนักมากยางพาราเนี่ยสามารถไปได้ทั้งวัสดุทางการแพทย์ทางด้านการเกษตรทางด้านสัตวแพทย์หรือว่าเภสัชกรรมก็ได้ถ้าเราได้นวัตกรรมมีการนำยางพารามาใช้มากมายเพิ่มขึ้นราคายางพาราเนี่ยค่ะสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับเกษตรกรหรือว่ากลุ่มธุรกิจขนาดย่อมนะคะที่จะสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยค่ะได้ คือเวลาเราให้ความรู้เราก็มองเขาว่าเป็นลูกศิษย์แต่หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเหมือนเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องเป็นลูกเป็นหลานเพราะนักศึกษาก็จะมีความห่วงใยให้อาจารย์จะถามเสมอนะคะว่าอาจารย์เป็นยังไงสบายดีไหมตอนนี้อาจารย์ทำอะไรบ้างทีนี้ความห่วงใยที่เขามีให้เรานะคะเราก็อาจจะต้องตอบกลับไปด้วยความห่วงใยเช่นกันเราก็คือสอบถามนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยค่ะการพูดคุยแสดงความใส่ใจเข้าไปสักนิดนึงเนี่ยค่ะสิ่งที่เขาอัดอั้นหรือเขาติดขัดเนี่ยเขาอาจจะบอกเราได้แล้วเราก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็คือไปด้วยกันอันนี้ค่ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สามารถหาได้ในการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยการสอนของเราเนี่ยค่ะถ้าคณาจารย์ทุกขั้นนะคะร่วมกันปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมนะคะมาปีกิจกรรม Active Learning สิ่งที่เราจะได้คือเราอาจจะได้โจทย์จากนักเรียนนะคะและบางครั้งโจทย์จากชุมชนนะคะหรือว่าผู้ที่มารับบริการของเราเนี่ยก็จะมีคำถามทำให้เราเนี่ยสามารถนำสิ่งนั้นนะคะมาพัฒนาแล้วช่วยกันนะคะในการแก้ไขปัญหาระหว่างอาจารย์กับนักเรียนที่เราเรียนด้วยกันเป็นโจทย์แล้วก็ช่วยกันแก้ อยากจะขอบคุณนักศึกษานะคะลูกศิษย์ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่จะมีคำถามหรือว่ามีกำลังใจต่างๆนะคะที่จะส่งมาให้เสมอทำให้อาจารย์เนี่ยมีกำลังใจที่จะพัฒนาแล้วก็คือพยายามหาวิธีเพื่อให้นักเรียนเนี่ยค่ะมีความสุขสนุกกับเรียนต่อมานะคะก็คืออยากจะขอบคุณ เพื่อนร่วมงานนะคะโดยเฉพาะอาจารย์เอกวิภูนะคะที่คอยสนับสนุนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นงานยากหรือว่างานง่ายอาจารย์เอกวิภูก็จะให้ทั้งกำลังใจคอยสนับสนุนอีกคนนึงนะคะที่ลืมไม่ได้ก็คือนายแพทย์วรวิทย์วานิชสุวรรณเป็นผู้เบิกทางเลยนะคะมาพูดกับอาจารย์ว่าพี่อยากจะได้ยางพาราไปเป็นวัสดุเพื่อใช้ในโรงพยาบาลครั้งแรกเราก็เดินหากันว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ยจะใช้อะไรจนถึงวันนี้นะคะเราสามารถสร้างนวัตกรรมจากยางพาราเพื่อใช้เป็นวัสดุทางการแพทย์เพื่อนำมาใช้เป็นหุ่นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาแพทย์